Welcome back to the Auto Car Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ของหนึ่งในรถสปอร์ตระดับซูเปอร์พรีเมียมจากเยอรมนี นั่นคือ New Next Generation 2026 Mercedes AMG GT 63 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้เหนือกว่าทุกมิติ ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีสุดล้ำพร้อมยกระดับมาตรฐานของรถยนต์สาย Performance Coupe ไปอีกขั้นรอออกแบบภายนอกของ Mercedes AMG GT 63 รุ่นปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของความดุดันแต่ถูกปรับให้ลู่ลมและสปอร์ตยิ่งขึ้น ตัวถังถูกออกแบบใหม่ด้วยวัสดุอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อให้มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงยิ่งกว่าเดิม กระจังหน้าพานาเมริคาน่าขนาดใหญ่พร้อมครีบแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์ของ AMG ช่วยเพิ่มความดุดันและความภูมิฐาน ไฟหน้า LED Matrix Digital Light รุ่นใหม่ที่ให้ความสว่างและความแม่นยำสูง ล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วดีไซน์ใหม่ที่เสริมความโฉบเฉี่ยว ขณะที่ด้านท้ายมีสปอยเลอร์ไฟฟ้าปรับระดับอัตโนมัติและไฟท้าย LED แบบเส้นยาวที่ย้ำความเป็นรถสปอร์ตหรูของแท้ ภายในห้องโดยสาร Mercedes AMG GT 63 2026 มาพร้อมการตกแต่งสุดพรีเมียมที่ให้ทั้งความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน แผงคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ให้ล้ำสมัย ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และหนังแท้คุณภาพสูง เบาะนั่งแบบ sport seat ปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ พวงมาลัย AMG Performance Steering Wheel หุ้มหนังอัลกันตาราพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ แบบครบครันหน้าจอ Infotainment ระบบ Embr ขนาด 14.4 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมจอแสดงผล Head Up Display ที่ให้ข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ หัวใจสำคัญของรถรุ่นนี้อยู่ที่เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 4.0 ลิตรที่พัฒนาโดย AMG รุ่นใหม่ล่าสุดให้กำลังสูงสุดถึง 650 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า 850 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน 4 เมติกบวกที่สามารถส่งกำลังไปยังทุกล้อได้อย่างแม่นยำ ช่วยให้รถออกตัวได้อย่างรวดเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 3.1 วินาที ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch 9 Speed ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลคือ นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชันไฮบริดเสริมพลังไฟฟ้าจากมอเตอร์ขนาด 150 แรงม้าทำให้แรงม้ารวมทะลุ 800 แรงม้าพร้อมระบบแบตเตอรี่ขนาดเล็กน้ำหนักเบาที่ชาร์จได้อย่างรวดเร็ว ระบบกันสะเทือน Adaptive Ride Control ปรับความแข็งได้อัตโนมัติตามโหมดการขับขี่ ช่วยให้เกาะถนนได้อย่างมั่นคงทั้งในสนามและบนถนนจอรีด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Mercedes AMG GT 63 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เต็มรูปแบบ เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมระบบ Night Vision สำหรับการขับขี่ในเวลากลางคืนทุกระบบทำงานร่วมกับ AI อัจฉริยะเพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทางสียงคำรามของเครื่องยนต์ AMG ยังเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่ถูกปรับจูนใหม่ให้เร้าใจยิ่งขึ้นแต่ยังคงความนุ่มลึกในโหมด Comfort ผู้ขับสามารถเลือกปรับโหมดเสียงท่อได้ตามใจผ่านปุ่ม AMG Dynamic Select ทั้งหมดนี้คือการเปิดตัวของ New Next Generation 2026 Mercedes AMG GT 63 รถสปอร์ต 4 ประตูที่รวมความแรงความหรูและเทคโนโลยีไว้ในคันเดียวอย่างสมบูรณ์แบบ สมกับการเป็นผลงานชิ้นเอกจาก AMG หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นต่อไปจากช่อง The Auto Car Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันต้องการให้ผมทำ title Description Keyword Hashtag และ Outro สำหรับ YouTube วิดีโอนี้ด้วยไหมครับ Welcome back to the Auto Car Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ของหนึ่งในรถสปอร์ตระดับซูเปอร์พรีเมียมจากเยอรมนี นั่นคือ New Next Generation 2026 Mercedes AMG GT 63 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้เหนือกว่าทุกมิติ ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีสุดล้ำพร้อมยกระดับมาตรฐานของรถยนต์สาย Performance Coupe ไปอีกขั้นรอออกแบบภาย